เกษตรเฮิมคนโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาหาเงินใส่กะบ่มี สวัสดียามแลงค่ะพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะมื้อนี้เกษตรเฮิมสิมาอัปเดตน้ำป่ากันนะคะ พี่น้องไปเบิ่งน้ำป่าด้านหน้ากันเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำป่าที่ขึ้นมาได้สามมื้อแล้วเนาะจ้าพี่น้อง กะยังมีแนวโน้มว่าสิขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำยังบ่หยุดนิ่งเลยค่ะ ตอนไปเบิ่งไร่มันเกษตรเฮิมเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือป่ามันของเกษตรเฮิมเด้อจ้ะ ถูกน้ำท่วมมาเป็นเวลาสามวันแล้ว คาดว่าน้ำป่าก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ คือสิบ่มีโอกาสได้เอาขึ้นแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง น่าสิเน่า <laughs> นี่คือสภาพหน้าของเกษตรเฮิมเด้อค่ะพี่น้อง บริเวณนี้เป็นป่าเขาทั้งหมดเลยจ้ะ นี่นะคะ น้ำก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ มีแนวโน้มว่าเดือนนี้น่าจะฝนตกทั้งเดือนนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เกษตรเฮิมกับพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำ นี่คือเด็กๆนะคะ กะมีอ่าบ้านไก่เรือนเคียงเพิ่นมาใส่หมองนะคะพี่น้องนู่นนู่นเห็นบ่พี่น้อง ใส่ป่าแต่ว่าเกษตรเฮิมบ่ได้ใส่บ่มีเวลานะคะ นี่เป็นทะเลหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าเขานะคะพี่น้องบ่เหลือใกล้สิฮอดเถียงโซลาร์เซลล์แล้วพู้นนะ อีกหน่อยกะ อีกบ่เกินสามมื้อก็น่าสิฮอดที่พักนะคะ นี่ก็ป่ายาง อีกบ่เกินสามมื้อถ้าสภาพน้ำยังขึ้นเรื่อยๆแนวนี้ก็คือสิมิดค่ะ ไปไสบ่ได้ดอกอยู่นี่ล่ะ หากินปูกินปลาอยู่ในน้ำ